iTeraCare อุปกรณ์ปฏิวัติวงการที่มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยในตัวอุปกรณ์ iTeraCare นี้จะเปลี่ยนชีวิตของผู้คนมากมาย และเปลี่ยนแนวทางการดูแลสุขภาพของทุกคนอย่างมีประสิทธิภาพและง่ายดาย ขอแนะนำให้คุณรู้จักกับ iTeraCare อุปกรณ์กายภาพบำบัดเพื่อสุขภาพ อุปกรณ์ iTeraCare จะช่วยในการฟื้นฟูและแก้ปัญหาสุขภาพที่ผู้ป่วยกำลังประสบอยู่ iTeraCare เป็นหนึ่งในสิบเทคโนโลยีขั้นสูงสุดในการเปลี่ยนวิถีชีวิตของโลก เทคโนโลยีนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่หลายประเทศปฏิเสธที่จะพัฒนามัน ในตอนนี้จีนได้พัฒนาเทคโนโลยีนี้อย่างต่อเนื่อง iTeraCare เป็นอุปกรณ์เพื่อสุขภาพที่มีการวิจัยและพัฒนานำโดยสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งปักกิ่ง และหลังจากการทดสอบเป็นเวลาหลายปี พวกเขาได้แต่งตั้งเดแชงให้เป็นผู้ผลิตเครื่องนี้ เดแชงเป็นผู้ผลิตอย่างเป็นทางการเพียงรายเดียวในโลก บิดาแห่งการแพทย์กรีกโบราณกล่าวว่า มีวิธีให้ความร้อนแก่กระดูก จากนั้นโรคทั้งหมดสามารถรักษาได้ นักวิทยาศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ทำนายว่าอนาคตของยาคือความถี่ ตอนนี้ทั้งสองสิ่งนี้ได้กลายเป็นจริงแล้ว เนื่องจากอุปกรณ์ iTeraCare สร้างคลื่นความร้อนและความถี่ การฟื้นฟูสุขภาพแห่งอนาคตคือสิ่งที่เรียกว่า terahertz เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่พบระหว่างความถี่ไมโครเวฟและอินฟราเรดซึ่งเป็นความถี่ระหว่าง สามสิบถึงสามพัน ไมโครเมตร อุปกรณ์ iTeraCare สะท้อนความถี่เดียวกันกับเซลล์ปกติในร่างกายของเรา ซึ่งก็คือ สอง เฮิรตซ์ถึง สิบเจ็ด เฮิรตซ์ทำให้เกิดการสั่นสะเทือนหลายล้านครั้งต่อวินาทีในทุกเซลล์ในร่างกายของเรา ซึ่งเป็นการผสมผสานที่เป็นเอกลักษณ์ของเทคโนโลยีขั้นสูงของจีน และเทคโนโลยีจากฝั่งตะวันตก คือฝั่งยุโรปและอเมริกา ดังที่ได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ว่า เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีอันดับต้นๆของ สิบ เทคโนโลยีขั้นสูงสุด เพื่อเปลี่ยนโลกให้กับสุขภาพ วิทยาศาสตร์ การทหาร การเกษตร และการสื่อสาร คลื่น terahertz อยู่ระหว่าง สาม มิลลิเมตร ถึง สามสิบ ไมครอน ต้นปี สองพันสิบ อุปกรณ์ iTeraCare เริ่มวิจัยและผลิตการพัฒนาอุปกรณ์ iTeraCare ทำโดยสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีปักกิ่ง และในปี สองพันสิบห้า บริษัทเดแชงเทคโนโลยีก่อตั้งขึ้นในเดือนพฤษภาคม สองพัน สิบห้า ในปี สองพันสิบห้า อุปกรณ์ iTeraCare รุ่นที่หนึ่ง ได้ถูกผลิตขึ้นด้วยต้นทุนที่ สี่แสน ดอลลาร์สหรัฐ และพัฒนาให้มีขนาดเล็กลง ในปี สองพันสิบเจ็ด ได้มีการเปิดตัวอุปกรณ์ iTeraCare รุ่นที่สอง และในปี สองพันสิบเก้า เปิดตัวอุปกรณ์ iTeraCare รุ่นที่สาม ด้วยต้นทุน ห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด การเปิดตัวของ Price International ด้วยอุปกรณ์ชื่อ iTeraCare iTeraCare มีข้อเด่น ห้า ประการคือ หนึ่ง ความปลอดภัยของร่างกาย สอง การส่งผ่านคลื่นเข้าถึงระบบต่างๆภายในร่างกาย สาม การวิเคราะห์ร่างกาย สี่ การกระตุ้นการทำงานของร่างกาย ห้า เป็นอุปกรณ์ที่เป็นมิตรและใช้งานง่ายสะดวกในการพกพา หนึ่ง ความปลอดภัยของร่างกาย อุปกรณ์ iTeraCare ได้รับการรับรองและจดสิทธิบัตรโดย Chinese Academy of Science and Technology และ Sinochem อุปกรณ์นี้สามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยกับบุคคลทั่วไปรวมถึงทารกด้วย สอง การส่งผ่านคลื่นเข้าถึงระบบต่างๆภายในร่างกาย อุปกรณ์ iTeraCare สามารถส่งผ่านคลื่นเข้าถึงระบบภายในร่างกายได้ถึง สามสิบ เซนติเมตร เข้าไปได้ถึงหลอดเลือดขนาดเล็กและเส้นเลือดฝอยในไขกระดูก ซึ่งช่วยเพิ่มการไหลเวียนโลหิตในหลอดเลือดขนาดเล็ก และช่วยลดอาการบวม โดยกระตุ้นการขับน้ำที่สะสมอยู่ในเนื้อเยื่อของอวัยวะต่างๆภายในร่างกาย ออกทางผิวหนัง ผ่านเหงื่อและปัสสาวะ สาม การวิเคราะห์ร่างกาย iTeraCare เสริมสร้างเซลล์ที่แข็งแรง และซ่อมแซมเซลล์ที่เสียหาย พร้อมๆกับการนำเซลล์ที่ไม่แข็งแรงออกจากร่างกาย iTeraCare จัดการกับการอุดตันของหลอดเลือด นอกจากนี้ยังล้างพิษในเซลล์ทั้งหมดในร่างกาย สี่ การกระตุ้นการทำงานของร่างกาย iTeraCare ปรับอุณหภูมิของร่างกาย และปรับปรุงระบบภูมิคุ้มกัน โดยกระตุ้นเซลล์ที่อ่อนแอ และเซลล์ที่ไม่ทำงาน เมื่อเซลล์ที่อ่อนแอถูกกระตุ้น เซลล์จะทำงานตามศักยภาพที่แท้จริง พร้อมกับเลือดที่ไหลเวียนดีขึ้นทั้งระบบของร่างกาย ห้า เป็นมิตรกับผู้ใช้ง่ายต่อการใช้งาน ไม่จำเป็นต้องมีทักษะระดับมืออาชีพ เนื่องจากใครๆก็สามารถใช้งานอุปกรณ์ iTeraCare นี้ได้ เพียงแค่เป่าบริเวณที่มีปัญหา แปด ขั้นตอนสู่สุขภาพที่ดี หนึ่ง การกำจัดเซลล์ที่ไม่แข็งแรง พลังงานความถี่ของ iTeraCare อยู่ในระดับเดียวกับเซลล์ปกติในร่างกายของเรา พลังงานจะขจัดเซลล์ที่ผิดปกติ หรือเซลล์กลายพันธุ์ทั้งหมด เมื่อเซลล์ได้รับความถี่ terahertz สอง กระตุ้นเซลล์เฉื่อย โดยเซลล์เฉื่อยจะถูกกระตุ้นเมื่อได้รับคลื่นความถี่จาก iTeraCare ด้วยอุณหภูมิที่พอเหมาะเพื่อขจัดเซลล์ที่ไม่ทำงานแล้ว สาม เพิ่มการรักษาตัวเอง คลื่นความถี่จาก iTeraCare มีคลื่นความถี่ที่เท่ากับความถี่ของเซลล์ปกติในร่างกายของเรา คลื่นความถี่จาก iTeraCare จะกระตุ้น ดี เอ็น เอ และโมเลกุลให้แข็งแรงขึ้น ซึ่งส่งผลโดยตรงกับระบบการซ่อมแซมเซลล์ของร่างกายให้ทำงานได้ดีขึ้น สี่ การดูแลจุดเมริเดียน คลื่นความถี่จาก iTeraCare จัดการกับการติดขัดต่างๆ ที่จุดเมริเดียนในร่างกายของเรา กระตุ้นจุดฝังเข็ม ทำให้เลือดสะอาดขึ้น และควบคุมการไหลเวียนของเลือดในทุกหลอดเลือด และเพิ่มอัตราการเผาผลาญในร่างกายของเรา ทำให้ร่างกายของเราทำงานดีขึ้น และทำให้เซลล์ในร่างกายอ่อนวัยลง ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ห้า ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือด iTeraCare ให้คลื่นความถี่ที่ทำให้มีการหมุนเวียนของเลือดในหลอดเลือดดีมากขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยลดการต้านทานการไหลเวียนของเลือด และลดความหนืดของเลือด มันเป็นสิ่งสำคัญมากเมื่อเลือดของเราไหลเวียนดี สุขภาพโดยรวมของเราจะดีขึ้นอย่างมาก หก ควบคุมการทำงานของต่อมไร้ท่อ iTeraCare ควบคุมต่อมไร้ท่อ และปกป้องอวัยวะของระบบต่อมไร้ท่อ ที่มีบทบาทสำคัญในระบบร่างกายทั้งหมดให้ส่งฮอร์โมนเข้าสู่ระบบเลือดของเรา เพื่อให้ระบบร่างกายของเราสมดุล เจ็ด ขจัดการกักเก็บน้ำในเซลล์ ร่างกายประกอบด้วยน้ำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ความชื้นในร่างกายที่มากเกินไปไม่ดีต่อสุขภาพ ทำให้เซลล์บวมน้ำ เกิดอาการปวดเมื่อย และมีอาการเท้าบวม iTeraCare จะขจัดความชื้นที่มากเกินไป โดยการเอาความชื้นส่วนเกินออก ทำให้เซลล์บวมน้ำลดลง และทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราสมดุล แปด ปรับปรุงระบบการไหลเวียนโลหิตให้เป็นปกติ iTeraCare ขจัดสิ่งสกปรกในเลือดออก เนื่องจากร่างกายของเราสร้างสิ่งสกปรกในแต่ละวัน iTeraCare ทำความสะอาดในเซลล์ร่างกายและเลือด ส่งเสริมการไหลเวียนโลหิตโดยรวมให้ดีขึ้นในร่างกายของเรา และขจัดลิ่มเลือด ยังทำให้หลอดเลือดสะอาดและสิ่งอุดตันอ่อนตัวลง iTeraCare สามารถใช้กับหัวใจของคุณได้ หากคุณมีโรคหัวใจ เช่น การอุดตันในหลอดเลือดแดง การสะสมของคอเลสเตอรอลในหลอดเลือดแดงเป็นต้น สามารถใช้กับไตของคุณได้ หากคุณเป็นโรคไต นิ่วในไต สามารถใช้กับบริเวณตับสำหรับโรคตับ เช่น โรคตับอักเสบ A B และ C ไขมันพอกตับและมะเร็ง ใช้ได้กับตับอ่อน คนเป็นเบาหวาน ซิสติก ไฟโบรซิสในมะเร็งตับอ่อน ใช้ได้กับปัญหาดวงตา เช่นต้อกระจก ต้อหิน เบาหวานขึ้นตา ตาแดง เป็นต้น สามารถใช้สำหรับปัญหาคอ เช่น กระดูกสันหลังส่วนคอผิดปกติ ใช้สำหรับปัญหาที่หลัง เช่น หมอนรองกระดูกเคลื่อน หรือการติดเชื้อของกระดูกที่เย็น รวมถึงการกดทับของกระดูกเป็นต้น iTeraCare สามารถใช้กับปัญหาไหล่ได้ เช่นเอ็นหัวไหล่อักเสบ อาการบาดเจ็บที่ไหล่ต่างๆ เป็นต้น ใช้ได้กับปัญหาต่อมลูกหมาก บรรเทาการปวดเข่า เพียงเป่าบริเวณนั้นวันละสองครั้ง อาการปวดจะลดลง และเซลล์ทำงานได้อย่างสมบูรณ์ภายใน สิบ วัน สามารถใช้กับปัญหาข้อเท้าได้ เพียงเป่าบริเวณที่มีปัญหาวันละสองครั้ง เป็นเวลา สิบ วัน ข้อเท้าของคุณจะมีอาการดีขึ้น ใช้กับฝ่าเท้าได้ทุกวัน โดยเป่าวนตามเข็มนาฬิกา เป็นเวลา สิบ นาทีในแต่ละวัน การหมุนเวียนของเลือดจะทำงานได้ดีเป็นปกติ ข้อดีของอุปกรณ์เพื่อสุขภาพ iTeraCare ผู้ผลิตทำการวิจัยค้นคว้า และพัฒนาอุปกรณ์ iTeraCare อย่างต่อเนื่อง iTeraCare ใช้ สาม เทคโนโลยีหลัก หนึ่ง เทคโนโลยี terahertz สอง เทคโนโลยีควอนตัม สาม เทคโนโลยี optical quartz iTeraCare ผ่านการตรวจสอบโดยหน่วยงานระดับชาติเพื่อความปลอดภัยและประสิทธิผล iTeraCare มีรายงานการทดสอบจำนวนมากจาก Chinese Academy of Science สำหรับการประกันคุณภาพประสิทธิผลของการทำกายภาพบำบัด รับประกันผลิตภัณฑ์ iTeraCare หนึ่ง ปี iTeraCare ได้รับการรับรองจากสถาบันที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ และเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการจดสิทธิบัตร บริษัท Price International เป็นผู้จัดจำหน่าย iTeraCare แต่เพียงผู้เดียวในกว่า ยี่สิบ ประเทศ และกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หนึ่ง อุปกรณ์ iTeraCare ใช้สำหรับภายนอกและกายภาพบำบัดเท่านั้น โปรดอย่าใช้งานเป็นเวลานาน โดยจะมีการตัดไฟอัตโนมัติเมื่อเครื่องร้อนมากไป สอง ช่องอากาศเข้าและออก โปรดอย่าปิดกั้นช่องอากาศเข้าหรือทางออกเมื่อใช้อุปกรณ์ ทำความสะอาดช่องอากาศเข้าอย่างสม่ำเสมอเพื่อป้องกันการสะสมของฝุ่น โปรดรักษาอุปกรณ์ให้สะอาดอยู่เสมอ สายไฟและการใช้อุปกรณ์ กรุณาอย่าเขย่าอุปกรณ์ iTeraCare และอย่าดึงส่วนที่เป็นสายไฟเมื่อถอดปลั๊กออกจากเต้ารับ สี่ การกระจายความร้อน โครงสร้างภายในของอุปกรณ์ iTeraCare ทำจากหลอดคริสตัลที่ละเอียดอ่อน กรุณาใช้ด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่ง และโปรดอย่าทำหล่น หลอดคริสตัลอาจแตกและอาจใช้งานไม่ได้ ก่อนจัดเก็บ โปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่าอุปกรณ์เย็นลงแล้วจึงจัดเก็บลงกล่อง ในแต่ละบุคคล ร่างกายและเซลล์ต่างๆ มีอัตราการเผาผลาญที่แตกต่างกัน ดังนั้น บางคนอาจมีอาการปวดในตอนแรกเพียงเล็กน้อย เมื่อใช้ต่อเนื่อง อาการเหล่านั้นจะหายไป ไม่แนะนำให้ดื่มเครื่องดื่มเย็นๆ หรืออาหารเย็นๆ หรืออยู่ในห้องแอร์ และควรอาบน้ำหลังการบำบัดด้วย iTeraCare อย่างน้อย สี่ ชั่วโมง